ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง คลิปนี้เสนอ พุทธวจนะ คาถาธรรมบทจากพระไตรปิฎกเรื่อง พระมหากัจจายนเถระ ผู้เป็นที่รักของเทวดา ยัสสินัตริยานิ สมถังคตานิ อัสสายะถา สารถินา สุทันตา ปหีนมานัสสะ อนาสวัสสะ เทวาปิตัสสะ ปิหยันติตาทิโน อินทรีย์ทั้งหลายของผู้ใดถึงความสงบแล้ว ก็เป็นเหมือนม้าที่นายสารถีฝึกดีแล้วฉันนั้น เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมรักใคร่ผู้นั้น ผู้ละความถือตัวได้ ไม่มีอาสวะ ดำรงอยู่ในภาวะคงที่ ที่มาของคาถาธรรมบทเรื่องพระมหากัจจายนเถระ ครั้งหนึ่งวันมหาปวารณา พระพุทธเจ้าประทับนั่งอยู่ในปราสาทของมิคารมาตา วัดบุพารามที่นางวิสาขาสร้าง มีพระสาวกหมู่ใหญ่นั่งแวดล้อมเพื่อฟังธรรม โดยเว้นที่นั่งที่หนึ่งไว้ให้พระมหากัจจายนเถระ ผู้อยู่ในแคว้นอวันตี แต่ก็มาฟังธรรมจากพระศาสดาเป็นนิจ จนเป็นที่รู้กันในหมู่ภิกษุ โดยท่านจะมาด้วยกำลังฤทธิ์ ท่านมาจากแดนไกลเพราะท่านชื่นชอบการฟังธรรม แม้ท้าวสักกะเทวราช ก็นำหมู่เทวดามาจากเทวโลก ทรงบูชาพระศาสดาด้วยของหอมและดอกไม้ทิพย์เป็นต้น แล้วประทับยืนอยู่ ทอดพระเนตร มองไปไม่เห็นพระมหากัจจายนะ จึงทรงคิดว่า ทำไมพระผู้เป็นเจ้าของเราจึงไม่มาหนอ ถ้าท่านมาก็จะเป็นการดีมาก สักครู่หนึ่งพระมหากัจจายนะก็มาถึง นั่งลงบนที่นั่งว่างนั้น ท้าวสักกะเห็นแล้ว ตรงเข้าไปจับข้อเท้าทั้งสองแล้วตรัสว่า ข้าพเจ้ากำลังรอคอยการมาของพระผู้เป็นเจ้าอยู่ทีเดียว แล้วทรงนวดเท้าทั้งสองข้างให้ และบูชาด้วยของหอมและดอกไม้ ทรงไหว้แล้วเสด็จกลับไปประทับยืนอยู่ที่เดิม ภิกษุทั้งหลายเห็นการกระทำของท้าวสักกะแล้วเพ่งโทษว่า ท้าวสักกะเห็นแก่หน้าพระมหากัจจายนะ จึงเข้าไปทำสักการะ เหตุใดจึงไม่ทำแก่พระมหาสาวกท่านอื่นๆบ้างเล่า พระศาสดาทรงสดับถ้อยคำของภิกษุเหล่านั้น แล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้คุ้มครองช่องทางอินทรีย์ทั้งหลาย เช่น จักขุนทรีย์ ความเป็นใหญ่ในการเห็นรูป เหมือนกับมหากัจจายนะ ผู้เป็นบุตรของเรา ก็ย่อมเป็นที่รักของเทวดาทั้งหลายแน่ แล้วตรัสภาษิตนี้ ยัสสินัตริยานิ สมถังคตานิ อัสสายะถา สารทินา สุทันตา ปหีนมานัสสะ อนาสวัสสะ เทวาปิตัสสะ ปิหยันติตาทิโน อินทรีย์ทั้งหลายของผู้ใดถึงความสงบแล้ว ก็เป็นเหมือนม้าที่นายสารถีฝึกดีแล้วฉันนั้น เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมรักใคร่ผู้นั้น ผู้ละความถือตัวได้ ไม่มีอาสวะ ดำรงอยู่ในภาวะคงที่ อธิบายพุทธภาษิต อินทรีย์หก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ของภิกษุใดถึงความสงบ คือถึงภาวะที่ฝึกแล้วจนหมดพยศร้าย ไม่พยศด้วยอำนาจกิเลสแล้ว ก็เป็นเหมือนม้าที่นายสารถีฝึกดีแล้ว ท่านละมานะ ความถือตัว ถือเราถือเขาทั้งเก้าแล้ว ไม่มีอาสวะสี่แล้ว ทั้งเทวดาและมนุษย์ก็ย่อมรักใคร่ ปรารถนาการเห็นและการมาของภิกษุเช่นนั้น ผู้ตั้งอยู่ในภาวะของผู้คงที่แล้ว คือไม่มีกิเลสอันเป็นเหตุให้มีความประพฤติดีชั่วแล้ว คติธรรมความรู้ การเล่าเรียนธรรมวินัยของพระอรหันต์เรียกว่า ภัณฑาคาริกะปริยัติ ปริยัติเปรียบด้วยขุนคลัง ท่านเรียนเพื่อเป็นผู้ทรงแบบแผน รักษาประเพณีและอนุรักษ์วงศ์